ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราขึ้นรถจากกาญจนบุรีเพื่อที่จะไปลง รังสิตแล้วก็เจอเพื่อน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:45 จะ 7 โมงแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมง กว่าแหละ ก็คือรถตู้ที่จะนั่งไปรังสิตเพื่อไปเจอเพื่อนก็คือยังไม่มา แต่ความจริงคือเรานั่งรถจากที่บ้านมาลงเมืองกาญตั้งแต่แบบ เราขึ้นรถที่บ้านประมาณ6 โมงกว่า เรามาถึงเมืองกาญประมาณ8 โมงกว่า แล้วเราก็เลย เดินไปซื้อของมีรองเท้าแตะพลาสเตอร์ นมขนมปังน้ำ แมสอะไรอย่างงี้ที่เราแบบลืมเตรียมมาเสร็จแล้วเราก็มารอรถแล้วรถเพิ่งจะโทรมาบอกว่า เดี๋ยว9 โมงรถจะเข้าไปประมาณ9:15ถึง9:20นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยเรามารอรถเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วเพราะเราคิดว่ารถจะมา9 โมงตรง แต่ว่ารถมา9 โมง กว่า ซึ่งเราก็แบบรีบๆๆมากกว่าจะซื้อของให้ก็คือ8:50ได้เราก็แบบกลัวรถตู้เขารอ เราก็เลยแบบรีบซื้อ แล้วพอเราซื้อเสร็จปุ๊บ รถตู้โทรมาบอกว่าโอเคไปสายนั้นนะครับ9:15ถึง9:50เราก็แบบเอาให้รีบทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยว ต้องนั่งรถต่ออีกประมาณ3 ชั่วโมง แล้วถ้าถึงที่รังสิตแล้วเจอเพื่อนก็มารอลุ้นกันว่าจะต้องนั่งไปอีกกี่ชั่วโมง
ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ <laughs> เป็น vlog ที่ไม่ใช่ vlog นะ ตอนนี้เราถึง
ระยอง
ระยองแล้วถึงแบบ งงๆ ถึงมันแบบโดนถีบลงมาจากรถตู้ ถึงแบบแบตโทรศัพท์หมด แล้วก็หมดแล้วด้วยเหมือนกันแต่ว่าชาร์จอยู่ อันนี้ก็รอ
ตอนนี้กำลังรอแก๊ปมารับ
แก๊ปเร็วละไปโรงแรม ก็ เรานั่งมากี่ชั่วโมงนะ เรานั่งมาตั้งแต่
3-4 ชั่วโมง
บ่ายโมง
จน 5 โมงถึงเป็นอะไร
เราถึง 5 โมง 5 โมงมาถึง ก็คือ <laughs> อย่าหาเที่ยวไปไม่มี plan นะคะทุกคน มันแบบว่า เหนื่อยมาก อันนี้ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของช่อง Zhang. TL วันนี้นะคะ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยก็จะมาสรุปมันได้ยินเสียงปะวะสรุป ก็คือวันนี้ก็จะมาสรุปการเดินทาง เราออกจากบ้านตั้งแต่6:30ถึงกาญจนบุรีตอนประมาณ8 โมง แล้วเราก็รอรถนะคะ แล้วเราก็เริ่มขึ้นรถจากกาญจนบุรีไปฟิวเจอร์รังสิตเป็นเวลา3 ชั่วโมงเต็มๆ เสร็จแล้วเราก็ถึงประมาณเที่ยงเราก็กินข้าวแล้วก็เดินเล่นแป๊บหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ นั่งรถต่อตั้งแต่บ่ายโมงยัน5 โมงซึ่งตอนนี้เราเพิ่งถึงระยองแล้วเราก็ต้องนั่งรถต่ออีกกี่นาทีไม่รู้เพื่อที่จะไปที่พักแล้วก็เรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้เข้าที่พักกี่โมงกัน นะคะ ใช่ตอนนี้ถึงที่พักแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา เกือบ2 ทุ่มแล้ว ก็ได้ไปกินข้าว ซื้อของกินสำหรับคืนนี้ แล้วก็
ซื้อผลไม้มากิน ทุกคนมันมีเรื่องพีคอยู่ว่า เราตัดสินใจที่จะเช่ารถเพื่อที่จะไม่ได้เปลืองค่าแก๊ปที่จะไปทะเลในวันพรุ่งนี้ ทุกคนรู้ไหมว่าค่าเช่ารถถูกมากก็คือเป็นค่าเช่ารถปกติที่เราคิดว่าเออมันก็เป็นราคาปกตินั่นก็คือราคา300 บาท แต่ค่าประกัน1หรอก1,000ทุกคนก็คือราคาที่ไม่ปกติมากๆ ซึ่งเราก็จะมาขอไม่เอ่ยชื่อร้านนะคะ แต่ถ้าใครจะมาก็สอบถามแล้วก็เช็คราคาดีๆก่อน ส่วนเราก็ผิดพลาดที่ไม่ได้สอบถามให้ดี ก็ถือว่า เป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็การมาไกลๆ มาเที่ยวที่ไกลๆอย่างนี้ก็เพื่อนสองคนแนะนำว่าให้มี plan หรือไม่ก็ planner อะไรสักอย่างมาดีๆ ไม่งั้นทุกอย่างก็จะแบบฉุกละหุกมาก อย่างวันนี้ก็มีแผนว่าจะไปเดินทะเลตอนช่วงเย็น แต่มาถึงก็คือแบบพระอาทิตย์ตกแล้วก็ไม่ได้ไป ก็จะได้ไปแค่พรุ่งนี้ตอนเช้า ก็ มารอดูกันว่าหาดจะสวยแค่ไหนแล้วก็ จะเป็นยังไงต่อไปพรุ่งนี้
ทุกคนตอนนี้ถึงหาดแล้ว คือคนน้อยมากเพราะเรามาแต่เช้านะคะ แสงดีมาก วิดีโอคือแสงสวยมาก
ค่ะก็ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องแล้วเราจะไปถ่ายรูปที่ทะเล ซึ่งก็เพิ่งมาคิดได้ว่าโอเค เรายังไม่ได้มารีวิวห้องแล้วก็ยังไม่ได้มารีวิวที่พัก คือเราพักที่ B2 นะคะ แล้วก็ชื่อเต็มชื่อ B2 ระยองอะไรสักอย่าง ก็ถือว่าเป็นห้องที่ดี แต่ว่าจองห้องแบบ3คนไว้ ก็จะมี1เตียงใหญ่1เตียงเล็ก แล้วก็จะเป็นเตียงใหญ่สำหรับ2คน แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านนู้นแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า ก็ถือว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างโอเค แต่ก็จะ แล้วแต่คนชอบสำหรับนี้นี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้ว แต่เพื่อนก็จะบอกว่าห้องก็จะมีขนาดเล็กนิดนึง ราคาก็จะอยู่ที่6แบงค์แดง เกือบเกือบ7แบงค์แดงนะคะ ก็จะมีค่ามัดจำไม่มีอาหารเช้าให้แต่มีกาแฟแล้วก็มีน้ำให้ มีตู้เย็น ไฟก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากก็จะมีแบบ ข้างบน 3-4 ดวงข้างล่างอีก โคมไฟอีก2อัน ก็ถือว่าโดยรวมโอเค มี8ชั้นก็ได้มาอยู่ชั้น8 วิวก็ค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึงเนื่องจากอยู่ชั้นสูง นี่แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ติดฝั่งที่ เป็นทะเลเราก็เลยไม่ได้เห็นทะเลเราจะเห็นเป็นบ้านคน แล้วก็วันนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพแล้ว บาย
อุ้ยระวังขวดแตกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เรามาจากระยองถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแหละ แล้วก็เป็นช่วง บ่ายกว่าๆก็เลยแวะหาอะไรกินที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่กลับมาจากระยองก็ยังไม่ได้มีโอกาสอัดคลิป ก็ได้รีวิวทุกอย่างไปแล้วเนาะก็เป็นคลิปที่ทำมาก็ขอบคุณที่ทนดูจนจบนะคะ แล้วก็ไว้คอยดูว่าคลิปต่อไปจะทำอะไรกัน
자주 듣는 음악에.